กินแล้วบ่ข้าวลูก กินข้าวแล้วบ่ คือบ่กิน อ่ะอันนี้ห้องท้อง นี่เด้อขนมนี่เด้อ ขนมเอาให้ห้องท้อง ให้หลานก่อน เพิ่นมาขายอันบักบัวกับแม่เพิ่น จังหน่อยเพิ่นก็ไปโรงเรียนน่ะเด็กน้อยขยันซอยแม่ทำมาหา สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหนองผือ ตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี
โอ้ย ถุงไหน
มาเลาะเบิ่งบรรยากาศ
ตืม
ตลาดนัดบ้านหนองผือนำกันครับ
ได้บ่มีดอก
หมักนัด20 บาทว่าซั่น หมักนัดสับปะรดอิหยังคือเป็นตาแซ่บแท้เหลืองอึ้มๆ เผือกมันหมักส้มโอ ส้มโอลูกละ10 บาท
ขายกระดูกรอเด้อ
<laughs> ไอ้เบิ่งนำแน่ผู้ขายกระลูบบ่
ขายกระดูกรอ
โอ้ยครับ
ถ่าย
<laughs> คนขายกระลูบรอหมักส้มโอกับหวานหวาน
ติดตามอยู่
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
บอกพิกัดแน่บอกพิกัด
บ้านหนองผือ ตลาดหนองผือมื้อนี้เด้อทุกวันพุธเพิ่นจะอยู่ทั้งเขานี่แหละครับ ทั้งเขาบ้านหนองผือหมักส้มโอหมัก สับปะรดเผือกมัน คนขายรูปล้อๆนี่แหละครับ
ครับขายรูปรอครับ
มากับแวะเพิ่นรอดครับ
จน
ตลาดหนองผือเฮาครับ
เก่งอีกต่างหาก
เออ
สมบูรณ์หน่วยงามแต่ว่า
หมักส้มโอกับหน่วยงามหมัก แตงโมกับแดงเป็นตะหวาน
ตัวนี้สีแดง
เออ
สีแดงสีแดง
หน่วยละ10 บาท ส้มโอทับทิมว่าซั่น ไป ขอบคุณครับผม โอ้ หมากบัวหมากบัว10 บาท10 บาท หมากส้มโออันพ่อค้ารูปรอฟักบัวแม่ค้าห่วยงามอยู่เนาะแม่ค้าน้อย <laughs> เพิ่นมากับแม่เพิ่นผัก มัดละ10 บาท โอ้ยโอ้ย10 บาทอันบักใหญ่เด้อหน่วยน้อยอยู่แต่ฟักหลายว่าซั่นเต็มอยู่อ่อนอยู่บ่
พอดีกินจ้ะ
บ่ โอ้10 บาท โอ้ก็
ดอกบัวจะคือหน่วย
อยากได้หน่วยอ่อนๆนั่นนะแม่
บัวจิ๋ว
เป็นบัวแดงบ่เป็นบัวขาว
โอ้บัวแดง
จ้ะ
โอ้ก็กินได้คือกันเนาะ
ได้ ตัวนี้อ่อนบ่
จ้ะ
โอ้เอาตัวนี้ละตัวใดมันอ่อนๆ เออตัวนั้นละเออเลือกหลายมันสิได้แก่ <laughs> อยากได้อ่อนๆคืออีหลาผู้ขายงามๆนี่ละ โอ้ยเดี๋ยวเด้อ ฟักบัวอัน มันอยู่จังใดล่ะนี่ อยู่ในหนองหรือปลูกเองบ่ ในเขื่อน เขื่อนเพิ่นปลูกหรือจังใด
อันมันเกิดเอง
เกิดเอง โอ้ ใช้เวลาว่างไปเก็บมาเนาะ
จ้ะ
ดีกว่าอยู่ซื่อๆไปนำกันบ่
บ่จ้ะ
<laughs> บ่คือบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้
บ่ทันได้ไปจ้ะ
บ่โอ้มันยังเช้าอยู่เนาะหันสิไปอยู่นั่นบ่
จ้ะ
อยู่บ้านใดครับเนี่ย
แกงกระทอ แกงด่าน
บ่โอ้ นี่ล่ะเป็นตาแพงครับมาขายนี่ มันก็มีฟักบัวในเขื่อนหยังฮึ
แค่นี้ของ
เขื่อนหินกอง
จ้ะ
โอ้ผมเคยไปงมหอยอยู่
หอยหลาย
เออหอยหลายคือบ่เอาหอยมานำ
อันช่วงน้ำมันขึ้น <laughs> มันงมบ่ทันได้
โอ้มันน้ำแม่นๆเห็นผู้ใดว่าน้ำเลิกมันงมยากว่าซั่น
จ้ะ
อ่ะมันๆปังๆขายอันนั้นครับ ขอบคุณครับอยู่ดีสำบายได้ออีหล่าเด้อ ยายก็ขายหยังโอ้ยผักมี4ใบ หน่อไม้ต้ม
10 บาทหน่อไม้ต้มก็20 10 บาทจ้า
หน่อไม้ต้มก็โอ้
กวนก็10 บาท
อิหยังเกาะบักม่วงกวนโอ้บักม่วงกวน10บาท เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนยายโอ้เต็มกระเป๋าเลย
บาท
โอ้บักนาวก็10บาท
ก็10 บาทจ้า
โอ้ครับครับครับ ฮะอ่อนซ้อนบักกันนี่เพิ่นแท้เด้ ใหญ่ว่าแม่นของฝรั่ง อิหยังล่ะใหญ่ บักบัวบักบวบใหญ่ ของฝรั่งอย่าไปคิดแนวอื่นเด้อ <laughs> โอ้แนวดีเนาะ เป็นตะแกงหวานนี่เนาะ
มาเด้อมาเด้อ
ออมใส่กบ20บาทบ่
จ้า
20บาท20บาทต่อสัญญาเราเด้อปลูกเองบ่แม่
ปลูกเองของเจ้าของเอง
โอ้ แนวมันดีเนาะ
ซุมื้อนี้มีแนวอื่นบักเขียบบักหยังมาแกมมื้อนี้บ่มีแนวมีแต่บักบวบ
หน่วยงามๆอ่อนๆ แม่นบ่
แต่บักบวบกับบักถั่ว
โอ้บักถั่วเบิดล่ะ
ถั่วเบิดแล้ว
โอ้ขายดีเนาะอันนี้ก็จักหน่อยก็เบิดดอก โอ้ยบักบวบบักบวบงามๆเลยครับกองละ20บาทแม่เพิ่นปลูกเอง ของหวาน ขนมไข่หงส์ไข่ เหือ <laughs> ถุงละ20บาทเพิ่นผสมก็มีทั้งหงส์ทั้งเหือใส่กันครับ พวกขาดน้ำตาลก็มาเอาไปเพิ่มเด้อพี่น้องของหวาน ขนมไข่หงส์ อิหยัง
สนใจเฮ็ดบดอยู่เดี๋ยวยังหรอก
ฮ้วย ว่าแต่เพิ่นสอหยังสอเฮ็ดบดนี่บ่ อ๋อเฮ็ดบด
นะ
เออเนาะออมใส่กันกับอันนี้ก็แซ่บเด้นี่
กำลังพอดีก็ให้แม่แกงมัน
เออ
แต่ว่า
คือเออไปให้แม่แกงเอาอยู่บ่
เดี๋ยวก่อนไหมให้เขาย่างมันบ่ถนัดนะ
อือฮึ
จังว่าคันมันเหลือ
เออ เออเหลืออยู่ดอก <chuckles> ครับ
คันบ่เหลือก็ <laughs> บ่เป็นหยัง
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยจ้า
ปลาซอยปลาซอยนี่โอ้
ปลาสร้อยปลาแก้ว
คือโตอ้วนๆดีแท้อวบๆเลยเนาะ
ปลาสร้อยปลาแก้ว
ถ้าปลาถ้าขายแบบหยิบใส่ถุงเลยรวมนั่น
อันนี้ปลาตองกาย
3 โล 100แต่ว่าตัวนี้โลละ50
คันรวม
อ๋อ
3 โล 100โล50 บาท โอเค ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกโล60ขีดนึงโลขีดนึง
ปลาสร้อยโลละ50บาท
ไปกินนั่นปลาตองบ่
หือ
ปลาตองผู้มัก
อันนี้ก็แหนมปิ้งหมูปิ้ง
ปิ้งใหม่ๆเดี๋ยว
ปิ้งใหม่ๆส้มปลาตองก็15บาท
หอมๆใส่กับข้าวเหนียว
ปิ้งก็15บ่ปิ้งก็15ข้าวเหนียว5บาท10บาท ไปหม้องใดก็พ้อกัน เออ เออแม่น เพราะว่าหนองผือหัวนา ฮ้วยมื้อวานอยู่ไสรึลืมแล้ว คุ้มคามก็ไปพ้อกัน เออ แซ่บตัวละของเพิ่นส้มปลาตองบายข้าวเหนียวกัดบักพริกจักหน่อยโอ้ยเข้าท่า โอ้ยเนาะอ้าวบ่มีบักพริกแถมเนาะ หาเอา ไปเก็บในต้นพุ่นล่ะ ส้มปลาตอง ข้าวเหนียวว่าซั่นแซ่บๆครับพี่น้อง มาสวยบ่ มื้อนี้
ใส่หลายอยู่บ่
โอ้แม่นบ่ เพิ่นขายดีสิเบิดแน่เลยตัวนี้ เออ ปิ้งไก่แซ่บบันลือโลกว่าซั่น กินยามใดก็แซ่บยามนั้น
ครับ
กินอยู่ไทยแซ่บฮอดอเมริกา
ครับ
คือมาเวียนปิ้งไก่ปิ้งไก่
โอ้ สวัสดีครับ
ปลาแจ่มครับสไตล์ไทยบ้าน
มาพ้อกันกับสัญญาบ่าวอีสานใต้ว่าซั่น
มากับไผครับมัน
มากับไอ้เดชา
โอ้มากับ ที่ได้ทีมงานกัน
อันนั้นมาอยู่บ่
จังว่าครับผมกับ
ต้นกล้า
บ่ได้มา บ่ได้โทรหากันโทรหาเพิ่นบ่ได้
บ่โอ้ ขายดิบขายดีปิ้งไก่แซ่บบันลือโลกครับ กินอยู่ไทยแซ่บฮอดอเมริกา พุ่น
แม่นบ่
มายามใดเพิ่นเฮ็ดแซ่บตัวขายก็ดี
มันเลื่อนโลก ปีไก่ก็เลื่อนโลก
เออ มื้อนี้คือบ่ปานใดมื้อวานเพิ่นลงมือปิ้งเองว่าซั่นอยู่อันคุ้มค่ำ ขายดีหลายว่าซั่นมื้อนี้ เพิ่นปิ้งแต่เช้า พุ่นน่ะปิ้งไก่แซ่บบันลือโลก ให้ฉายาเพิ่นไว้ ไปทางใดก็ติดป้ายไว้โลดปิ้งไก่แซ่บบันลือโลก <laughs> ว้า ขายดีๆมันๆครับ
คน
ทางโน้นก็ปิ้งไก่แซ่บบันลือโลกทางนี้ก็
มัน
ขนมครกแซ่บทั้ง
ขนมครกแซ่บบันลือโลกคือกัน ไปหม้องใดก็พ้อกันแซ่บอีหลีเด้เพิ่นเฮ็ดหลายหน้าเด้พี่น้องเด้อ หลายหน้าเด้อ มีหน้าเผือกหน้าข้าวโพดหน้า หลายแนวครับ
มัน
นี่
คนติดตามแค่พันมันปวดสิ คนหายากอยู่บ่ทันได้เปลี่ยนเนาะเปลี่ยน
เอ้า
ท่านจะได้
หอยลวกว่าซั่น หอยลวกหอยทะเล หอยแครงหอยแมงภู่ ชุดละ100หอยแครงหอยแมงภู่50 บาท100ครับ
ไม่เศร้าบาท
ไม่ก็มีเด้อ
อ๋อแนวกินบ้านๆเนาะ แกงหน่อไม้
นี่
แกงหน่อไม้หมกหน่อไม้ลาบ
ผักติ๋ว
ซุปผักติ้วอ่อมกบหมก
ติ๋วเออ
ไก่หมกปลา
อ๋อครับถุงละจักบาทแม่
9 บาทจ้า
20 บาท แนวกินบ้านๆราคาถูกๆครับ ตลาดนัดบ้านหนองผือเฮามื้อนี้
ไปกินได้
อันหยังก่อนนี่
แกงหน่อไม้
โอ้ ได้ยินว่าลาบเทาแล้วก็เช้าเลย บ่แม่นเทาเนาะหูฝาดไปเองเออ
ลาบเต้า
ว่าไปแล้ว ซุปผักติ้วว่าลาบเทาโอ้ย20 บาทแนวกินบ้านๆเฮาครับ ตลาดนัดหนองผือเฮามื้อนี้
อ้าวเขาคือเลาะหา
เดี๋ยวให้ ย่างเลาะแล้วก่อน
จ้า
ให้มันเหลือ เนาะ
เหลืออยู่ดอก
เผลอบ่ได้เลย
<laughs> ให้มันเหลือบ่เหลือบ่จักหน่อยขายบ่ได้เนาะคนมา
20บาท
เผลอบ่ได้เลยเนี่ย
หลายมื้อนี้
เออ
บ่แน่นอน
บ่แน่นอนคือว่าล่ะ
ช่วงนี้อดไปสักก่อนให้ไทยแล้ว
เอ้ ย ก้อยเพิ่นเอาไปนึ่งเองก็มีเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเนี่ยเห็นเพิ่นนึ่งแล้วก็มีแซ่บๆครับก้อยข้าวเหนียวเนาะ
โอ้
20 บาทบ่ ตำมะกล้วย
ประมาณนี้เนาะเขียนเท่านี้
อืม แม่น ตำกล้วยแล้วบ่ เออ ไปหม้องใดก็พ้อเพิ่นเพิ่นจัดชุดขายอยู่ อืม โอ้ผักเพิ่นงามเลยเนาะ ผักมีสี่ใบผักปังก็ยอดงามๆอวบๆลวกกินกับป่นว่าซั่น แล้วหัวหยังนี่แม่
หาปลา
โอ้ข่าปลาเนาะโอ้ข่าปลาคืองามแท้ ตำแจ่วเนาะโอ้ยครับ ข่าปลา อะ มาพ้อกันอีกล่ะ อันนี้ โอ้ยลูกชิ้นอัน สมุนไพร หน่วยบักใหญ่ เป็นไอ้เก่งเรากินมื้อวานเป็นตาแซ่บอยู่หน่วยบักใหญ่เลย ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพร
ทุกราคาทุกวัตถุใหม่ได้จ้ะ
10 บาท10 บาทว่าซั่น มายามใดก็พ้อเพิ่นประจำอยู่นี่ล่ะ ถุงละ10 บาททุกอย่าง10 บาท เพิ่นก็นั่งขายอยู่นี่ล่ะตลาดหนองผือเฮา
10
น่ะเราโฆษณาขายนะ
เออ
10 บาท10 บาทว่าซั่น
เอาเลยอันละ10อยู่นี่เด้
เออ อันใดแซ่บมื้อนี้
แซ่บทุกอย่างจ้ะ
แซ่บทุกอย่าง เอ๊ะมื้อนั้นเอาอิหยังวะลืมแล้ว เอาอิหยังน้อมื้อนั้นลืมแล้วอันละจักบาทก็
อันละ10 บาท
10 บาท
10 บาททุกอย่างเลยจ้ะเป็นเค้กรสส้มจ้ะเค้กหน้านิ่มรสส้ม
อิหยังนี่ เค้กรส เค้กรสส้มอันนี้ก็10บ่
จ้ะ10 บาท
อันนี้ใบเตยบ่
อันนี้ใบเตยจ้ะอันนี้สตรอเบอรี่
เออเอาอันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง สุดก่อนจักเอาหยังลืม ให้หลานชิมแซ่บเธอว่าแซ่บอยู่ มาไกลบ่ได้ ขอของแซ่บร้าน ซื้อไปให้หลาน เพิ่นก็ขายนั่นล่ะตลาดหนองผือแม่ค้าผู้งามๆนี่แหละครับมีดอกไม้พร้อมอุ๊ยหอมหอม ดอกมะลิ ครับ เค้กว่าซั่นเขาเอิ้นหยังโอเค้กมินิเค้ก มินิเค้ก10 บาทครับ จิโปมจิรอ ตัวใหญ่ๆไข่ๆเลยมื้อนี้100ต่อ120 บาทคือเก่าครับ จิโปม ตัวบักใหญ่เลยเนาะออกปีกเต็มวัยไข่ๆเลยครับ100ต่อ120จิโปม100ต่อ120ครับ
10 บาทค่ะสาม
มันนี่เด้
อันนี้ก็10
10 บาท
ผัก
สองขวบเนาะ
กำละ10 บาท10 บาท
สองขวบก็ได้อยู่
เนี่ยกินกับลาบกับก้อย
เดี๋ยวเขาจะไปหาตัว
อืม
เออไปกับ
อันนี้กินสดได้เนาะ
แม่นค่ะ
กินก็ยังไงติ
กินกับลาบก็ตำบักหุ่ง
โอ้ นี่ก็ลาบก็ปนปนก็ได้เนาะ
หนูตายมดตายแมงวันตาย
เอาเสร็จเอา
เขาต้องจอง
ตามเรื่องควบเนาะ
อืม
9 บาท
กำละ10 บาทผักเขาเอิ้นผักหยังแม่นี่
อันผักซี่สร้าง
โอ้ผักชีช้าง
แม่น
โอ้เห็นเขาแถมนำอันตำอันนั้น
ตำอีหยัง
จึงว่าผัก อิหยังจึงว่าผักอิหยังพวกก้อยพวกลาบนะเขาแถมมาลาบเป็ดน่ะเขาแถม
แม่น
ผักชีช้างว่าซั่น
อันนี้เจ้าก็ปลูกบ่
เออ
อันมันเกิดอยู่ให้หน้า
เออดีๆให้น่า
มึงเนี่ยงามงามเลย
โอ้ผักกันจองนะ
กันจอง
นั่งมองเขาเจ้าเอาแต่ปลายมัน
อันนี้บ่ที่เขาเอาไปลาบ
อันนี้ใบอ่อนมา
ที่เขาไปลาบมันผักอันนี้บ่
แม่น
โอ้
ไปลาบนี่
เห็นเขาว่าลาบผักกันจองอะต้นนี้เนาะ
แย่งก็อยู่หน้า
<laughs> มือ ของผักกะแยงงามๆเนาะ
ถุงละ 25
ผักกะแยงก็อยู่นาว่าซั่นโอ้งามเนาะ
งามผักกระแยงหน้าเฮาหอม
เออ
มันเป็นโลหนึ่งบ่นี่
อืม
เอ้า
เครื่องโล
ฮะ
เครื่องโล
บ่ เอารถให้แหน่จักบาทสามถุงนี่ล่ะ
สามถุงเขามันของข่อยติล่ะ
บ่
เออ
อืม
มันก็สิโลเดียวเนาะ
ธรรมดาเขาขายโลจักบาทก้อย
ซอยเนี่ยเพิ่นขายโล 50 นี่
บ่ 50
โอ้50 บาท โอ้ข้าวเม่าข้าวไหม้พี่น้อง ห่อละ20 บาท แมงสะดิ้งจิ้งหรีด
ข่อยสิง้อหลายกันฮ้อน
เออ
ฮ้อนหลาย
เออจังว่า
เอาครอบกินดีตื้มกับไปเอาเอาใส่กัน
เออ ว่าเพิ่นเมฆเพิ่นบังให้อยู่เทวดาเพิ่นนั่นน่ะเห็นใจมามื้อเช้าแดดแดด ตอนนี้ครึมๆอยู่เทวดาเห็นใจเพิ่นก็บังแดดให้ บรรยากาศตลาดนัดมื้อนี้คึกคักครับ ร้านค้าก็หลายคนก็หลายมาเลาะ
คนหลายเลยพ่อ
เออคนหลายตลาดก็หลายอันคนค้าก็หลาย ผักมี4ใบ ผักสวนจาก บ้านหยังเกาะลืมนะ
มันแก้วน่ะมีอยู่
<laughs> ผักสวนจากบ้านหยังก็ลืมแล้ว บุงเขียวบุงเขียว มาจากบุงเขียวโอ้ยว่าจะเอ่ยชื่อก็เอ่ยยากเออ
ไอ้นี่บ่
พี่น้องเฮาทั้งบุงเขียว ปลูกผักสวนมาขาย แถวบุงเขียวเพิ่นปลูกมาหลายตัว บุงเขียวสันแซวนี่แม่นเบิดล่ะพี่น้องทางบุงเขียวเฮา
หอมแยกหอมรวมเด้อมัดละ10 บาท
โอ้ยมัดละ10 บาท10
ผักกาดมัดละ10
บาท
บาทจ้า ซี่หอมกับมัดละ10
อืม
บาท
อืม ผักชีหอมก็10
ซี่หอม
บาท เพิ่นเก็บมาใหม่ๆนะครับ ตื่นแต่เด้อไปเก็บแล้วก็มาแล้วครับพี่น้อง ผักสวนเฮา ผักสวนปลูก นี่สวนใหม่ๆเก็บมาใหม่ๆเลย ใช่เนาะ ใช่เนาะเห็นมะกล้วยอยู่ใช่เนาะโอ้นี่ แม่นหม่องนี้บ่ นี่เด้ นี่บ่
เอาไปกิน
เอ้ย กล้วยหวีจักบาท
20
ฮะ อ้าวถามหนึ่งหันก็ยังว่าเช้ามื้อนี้20แหละ <laughs> เว้ากวนแม่ค้าเว้ากวนแม่ค้าก่อนโอ้ยนั่งแล้วก็
ลืมข้าว
ปวดแอว20 บาท แหน่น้อยๆจักบาทซั่นน่ะอยากได้น้อยๆแนวนั้นนะ
เฮ้ยนี่
อันนี้นี่ละตัวนี้จักบาท
เอาคู่ละ30ที่ตัวนี้
15 บาท
15 บาท
โอ้ยมันคือหลายแท้อยากได้อันเดียวหั่นนะเดี๋ยวนี้ ก็ซั่นก็เอาอันนี้ละ20 บาทซั่น
โอ้
เอาอันนี้ละ20 บาท
จ้ะ
หลายๆมันเกะกะ โอ้ย
เอาเดียว
ปวดขา <laughs> ปวดขา
ขอบคุณค่ะ มีเดียวก็ได้
เออให้นั่งในเด้อจะเข้า
เอาตัวนี้นำพอดีบ่พอดีกันบ่
เออ
ยังอยู่เหลืออยู่
เออโอ้อันนี้ก็เช้าวะเอา
พอดีบ่เอาตัวนี้
โอเค
เอาไปกินจักหน่อยนะ
เออ
คือบ่งามนะสุกแล้วบ่นี่
งามมันสิบ่งามเจ้าถือนี่ล่ะงามนี่
แม่นบ่
เออกินโลด
บ่ทันได้เทียบผักปานใด
เช้าเนาะ
ปวดขายางไปยางมานั่งบังหลานแม่ค้าก่อน <laughs> นั่งโหลดแล้ววะ โอ้ยกล้วยเพิ่นปลูกเองเด้อครับจากสวนบุงเขียวแม่นอยู่บ่แม่ แม่นเด้อ
บุงเขียวเอาทั้งเดียวกันบ่
โอ้ยสนุมานพุ่นแหล้ว
ประมาณพู้นแหล้ว
เอาเพิ่นมานำกันมื้อนี้
แม่นแถวนี้มันบุงเขียวเบิดเด้นี่พี่น้องทางนี้เออ
นี่
มันปลูกเองนี่อันผักนี่เราก็ตื่นแต่ดึก ตื่นแต่ดึกไปเก็บแล้วก็มานี่เนาะแม่เนาะ <laughs> แม่นเด้เราว่าอื้อๆว่าซั่น อีหลีเด้อครับบ่แม่นว่าเล่นเด้อเพิ่นปลูกเองขายเองเพิ่นก็ตื่นแต่ดึกเก็บมา มากล้วยเพิ่นจังตัดไว้แต่วานนี่ เออ
ป่วยนะ
<laughs> โอ้ยไปย่างก่อนจ้ะค่ะ เจ็บแอว
ผมมาจากบุงเขียว
โอ้มื้อนี้มีเขียด อีโม่ถุงหนึ่งเนาะจิปมก็บ่ได้มี โอ้ พุ่น ตลาดทางพุ่นก็ยาวไปไกลอยู่
ยังลากิน
ทางพุ่น จิโกหน่อยรอตลาด รอตลาดแล้วก็ไปโรงเรียน
เราจะได้ห่อนๆ ห่อนๆไปกิน ข้าวเหนียว
ซื้อปิ้งหมูไปปั้นข้าววะ เพิ่นมีปิ้งหมูแล้วมีข้าวเหนียวพร้อมเด้อ ข้าวเหนียว5 บาท10 บาทปิ้งหมูก็3ไม้20
เอาจัก10 บาทตัวเนาะสิกินพอ
อืม
ขอ10 บาท ส้มบ่เอาบ่ค่ะมื้อนี้
ส้มโอ้ส้มปลาตองนี่บ่โอ้โห โอ้กินแล้วมื้อวาน <laughs> พุ่นละมื้อหัวหน้าจังสิไปกินใหม่ <laughs> พ้อกันตลอดอยู่ ไปทางใดก็พ้อกันเด้อ นี่ล่ะก็ยังย่างอยู่ โอ้ย
10 บาทจ้า10 บาท
บ่ได้ไปโรงเรียนง่ายแล้วเนาะ10 บาท10 บาท กินแล้วบ่ข้าวลูก กินข้าวแล้วบ่ คือบ่กิน อ่ะอันนี้ห้องท้อง นี่เด้อขนมนี่เด้อ ขนมเอาให้ห้องท้อง ให้ร้านก่อน เพิ่นมาขายอันบักบัวกับแม่เพิ่น จังว่าเพิ่นก็ไปโรงเรียนน่ะเด็กน้อยขยันช่วยแม่ทำมาหา
ช่วงสายๆแล้วเนาะ
แดดซ้ายแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ตลาดก็คึกคักครับ พี่น้องมาซื้อของก็กลับกันแหละ พ่อค้าก็ขายดิบขายดีมื้อนี้ร้านค้ามาหลายหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คือเนาะนี่
เบิดเลยเมื่อแล้วนี่เดี๋ยวเราขายอยู่นี่
มาแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ทันจำเจ้า เมื่อแล้ว